ในช่วงที่ผ่านมานะครับ หากใครที่ติดตาม Instagram ของ Zack Snyder เนี่ย จะเห็นได้ว่าแกมักโพสต์รูปเกี่ยวกับหนังเก่าๆที่แกเคยกำกับ แต่รูปที่คนให้ความสนใจก็คงจะเป็นรูปเกี่ยวกับตัวละคร dc ฮะ ที่โพสต์ถี่เหลือเกิน จนเกิดเป็นที่สงสัยนะครับว่าแกกำลังจะสื่ออะไรกันแน่ ประกอบกับที่ตอนนี้นะครับทาง Warner Brothers Discovery เนี่ยมีข่าวการซื้อขายบริษัท โดยมีโอกาสสูงนะครับที่คนที่จะได้ไปเนี่ยก็คือ Paramount นะครับ แล้วคำถามที่ทุกคนสงสัยว่าแล้วมันเกี่ยวอะไรกับ Zack Snyder แน่นอนฮะว่ามันไม่เกี่ยว แต่ที่น่าสนใจก็คือนายทุนผู้อยู่เบื้องหลัง Paramount ต่างหากที่ได้ยินมาว่าเงินหนามากอย่างกองทุน Public Investment Fund จากประเทศซาอุดิอาระเบียนะครับ ที่เริ่มหันมาลงทุนกับภาพยนตร์ฮอลลีวูดมากขึ้น ทางซาอุเนี่ยชื่นชอบผลงานของ Zack Snyder มากนะครับ ถึงขั้นมีการถ่ายรูปด้วยเป็นที่ระลึก เรียกได้ว่าความสัมพันธ์ดีพอสมควรเลย แซกแกคงมั่นใจมากฮะว่าเมื่อพาราเมาเนี่ยได้ Warner Brother มาอยู่ในกำมือแล้ว ยังไงซะซาอุเนี่ยจะต้องหนุนหลังแกแน่นอน อาจมีการคืนชีพจักรวาล Snyderverse ขึ้นมาใหม่ เลยโพสต์รูปภาพรัวๆ แต่มันก็ไม่แน่นอนฮะว่ามันจะเป็นแบบนี้หรือไม่ ทางซาอุเนี่ยเป็นนายทุนให้พาราเมาก็จริง แต่ก็แค่ส่วนหนึ่ง การบริหารงานต่างๆ การทำธุรกิจทางภาพยนตร์เนี่ยยังไงซะก็ต้องพึ่งพาราเมาฮะ เพราะพาราเมาเนี่ยอยู่ในอุตสาหกรรมเนี้ยมานานมากแล้วนะครับ ประสบการณ์อะไรก็จะมากกว่า จะเอาความพึงพอใจของซาอุอย่างเดียวเนี่ยก็คงจะไม่ได้ฮะ ถ้าเป็นงั้นมีหวังจักรวาลใหม่พังแน่ๆฮะ เรื่องนี้จะต้องรอดูกันต่อไปนะครับ จนกว่าจะมีการซื้อขายกันเสร็จสิ้นก็อีกหลายปีเลยฮะ เมื่อถึงตอนนั้นอนาคตของจักรวาล dceu ของเจมส์กันเนี่ยก็ไม่รู้ชะตากรรมนะครับว่าจะอยู่หรือจะไป มันขึ้นอยู่กับรายได้จริงๆ อาจจะรอให้จักรวาล dceu เนี่ยถึงขาลงมากๆแล้วนะครับ หนังเจ๊งติดๆกันเลย พอถึงตอนนั้นก็ปิดจักรวาลแบบสมบูรณ์เลยฮะ แล้วก็แทนที่ด้วยจักรวาลใหม่ของ Zack Snyder อันนี้คือมโนไปเรื่อยนะครับ พอพูดถึง Zack Snyder แล้วเนี่ย จะว่าไปช่วงนี้ก็เป็นขาลงของแกจริงๆนะ โปรเจกต์ต่างๆที่ทำร่วมกับ Netflix อย่าง Twilight of the Gods เนี่ยก็โดน cancel ไปแล้วนะครับ ส่วนตัวผมว่าเรื่องนี้โอเคนะ ไม่น่า cancel เลย ส่วนเรื่อง Army of the Dead ที่ทำไปแล้วนะครับ และแกบอกว่าจะสานต่อเป็นจักรวาลของแกเองแบบยิ่งใหญ่เลย อันนี้ Netflix ก็ไม่เอาด้วยแล้วนะครับ ส่วนตัวผมว่าเรื่องนี้มันค่อนข้างที่จะเฉยๆมากๆ ตัวละครงี่เง่าน่ารำคาญมากเลย ไม่ชอบเลยนะครับ คงจะเหลือแต่ Rebel Moon สามเนี่ยแหละฮะ เหมือนตอนนี้ทาง Netflix ก็เริ่มที่จะไม่ค่อยสนับสนุน Zack Snyder เหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับ เพราะว่ายอดคนดูเนี่ยไม่น่าประทับใจเท่าไหร่ ก็ไม่แปลกใจที่เริ่มตัดออกทีละโปรเจกต์นะครับ ส่วนเรื่องที่แซกจะทำอย่าง แอล เอ พี ดี เนี่ยช่วงนี้ก็เงียบไปเลยนะครับ คาดว่าไม่น่าจะทำแล้วแหละ ส่วนปัจจุบันเนี่ยแกก็มีผลงานอย่าง The Last Photograph นะครับที่แกบอกว่าหนังเรื่องเนี้ยได้พัฒนาบทมาเรื่อยๆเกือบ ยี่สิบ ปีแล้วนะครับนี่แหละคือสิ่งที่ผมเป็นห่วงที่สุดนะครับแซกแกเป็นคนกำกับดีนะแต่ว่าเมื่อไหร่ที่แกเขียนบทเนี่ยโอ้โหอันนี้ไม่ไหวฮะแต่ก็ยังดีฮะที่มีเคิร์ตจอห์นสตาร์ทเนี่ยเข้ามาเขียนบทร่วมพอผมย้อนกลับไปดูผลงานเท่านั้นแหละอือหือ Rebel Moon หนึ่งสองโอ้โหนี่มันตีคู่ลูคี้พี่แซกเลยนี่หว่าแต่ก็รอดูฮะอาจจะดีก็ได้นะสังเกตไหมพอผลงานที่คนดูชอบชอบกันส่วนใหญ่ของแซกเนี่ยอย่างสามร้อย Watchmen Dawn of the Dead เนี่ยผลงานขึ้นชื่อของ Zack Snyder เนี่ยทุกเรื่องเนี่ยที่มันดีได้เพราะว่าแกกำกับหรือว่าเป็นเพราะบทกันแน่แน่นอนฮะว่าที่มันดีได้เนี่ยเพราะว่าบทมันดีอยู่แล้วนะครับแล้วแกก็เอามาเกลาใหม่ให้มันดียิ่งขึ้นแต่ก็จะมีหลายเรื่องนะครับที่ทำตาม comic แบบเป๊ะๆเลยนะครับผลงานขึ้นชื่อในยุคแรกๆของแกนะครับก็จะมีเอ่อสามร้อยใช่ไหมในตอนนั้นก็เรื่องนี้เป็น comic มาก่อนนะครับตีพิมพ์ตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าแปด แล้วนะครับคนที่แต่งก็คือแฟรงค์มิลเลอร์นักเขียน comic ชื่อดังที่เราได้ยินชื่อกันมาบ่อยมากๆแล้วนะครับและอย่างหนัง Watchmen เนี่ยมันก็มีนิยายภาพมาอยู่แล้วนะครับคนแต่งก็คืออลันมัวร์นักเขียนชื่อดังเหมือนกันส่วน Dawn of the Dead เนี่ยก็เป็นที่รู้กันฮะว่าคนเขียนบทก็คือเจมส์กันและมาดูหนังที่แกเป็นคนเขียนบทเองกำกับเองนะครับหนังเรื่องนั้นๆน่ะเสียงมันก็จะแตกเป็นสองฝ่ายแบบชัดเจนมากๆเลยนะครับอย่างเรื่อง Sucker Punch Army of the Dead Rebel Moon หนึ่งสอง แต่ละเรื่องที่กล่าวมาเนี่ยเป็น Original Idea ของแกนะครับมันก็จะคนละเรื่องกับผลงานเก่าๆของแกเลยอ่ะบทไม่คมแถมยังขาดขาดเกินเกินไม่น่าจดจำเท่าที่ควรพอได้มากำกับซีรีส์ Twilight of the God อันเนี้ยเริ่มกลับมาดีแล้วนะครับพอผมไปดูในรายละเอียดเนี่ยถึงกับบางอ้อเลยนะครับว่าแกเนี่ยแค่กำกับไม่ได้มีส่วนร่วมในการเขียนบทอ่ะงั้นเรามาดูหนัง dceu กันบ้างดีกว่าที่แกกำกับนะครับว่ามีเรื่องอะไรที่ดีๆกันบ้างนะครับอ่ะอย่าง Man of Steel เนี่ยเรื่องนี้เป็นผลงานที่ดีเลยนะคนเขียนบทก็คือเดวิดเอสโกเยอร์ดัดแปลงมาจาก comic ของโจชูสเตอร์และก็เจอรี่ซีเกล Batman v Superman เรื่องนี้ก็โดนวิพากษ์วิจารณ์นะครับว่าเอ้ยบางคนก็ชอบบางคนก็ไม่ชอบนะครับแล้วบางคนก็บอกว่าเอ้ยเรื่องนี้ที่มันแย่เพราะว่า Warner Brother เนี่ยแทรกแซงอย่างหนักจนหนังเนี่ยจะต้องตัดให้สั้นลงเพื่อฉายโรงได้นะครับตอนนั้นก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์มากมายฮะจนต้องปล่อยเวอร์ชั่นเต็มสามชั่วโมงออกมาให้คนดูเนี่ยพึงพอใจในเรื่องนี้เดวิดเอสโกเยอร์ก็คงยังมีบทบาทในการเขียนบทอยู่นะครับส่วน Zack Snyder Justice League อันนี้จุใจมากฮะจุใจผู้ชมมากจัดไปเลยสี่ชั่วโมงสองนาทีเรื่องนี้แซกเขียนบทร่วมกับคริสเทริโอนะครับมันก็สนุกดีแหละแต่ว่า มันก็ยาวเกิน แต่เขาก็ดีนะ เขาแบ่งเป็น part part ให้มันเหมือนกับว่าเป็นมินิซีรีส์อะไรประมาณนี้นะครับ พอจะสรุปได้แล้วนะฮะว่างานภาพวิสัยทัศน์ของแซกเนี่ย ผมยอมรับเลยผมชอบมาก แต่อย่าให้แกเขียนบทเลยฮะ เดี๋ยวมันจะมีปัญหา นี่น่าจะเป็นข้อเสียอย่างเดียวเลยของแกนะ ไม่สิ ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งของแกก็คือแกไม่ชอบเล่าอะไรแบบไม่ให้มันกระชับอะ แกชอบแบบอธิบายแบบยาวๆให้หนังมันดูยาวมากๆเลยนะครับ พอมีข่าวเกี่ยวกับแซกทีไรเนี่ย ผมก็มักจะไปอ่านคอมเมนต์นะครับ แล้วก็ไปเจอคอมเมนต์หนึ่ง ผมว่าฮามากนะครับ เขาบอกว่าเมื่อก่อน Snyder Bot โทษว่า Warner Brothers แทรกแซงแซกมากเกินไป ตอนนี้เข้าใจกันหรือยังว่าปัญหาจริงๆมันคืออะไร แล้วก็มีคนมาตอบกับความคิดเห็นนะครับว่าแต่ก่อนเนี่ยโทษว่า Warner Brothers แทรกแซงหนังเลยออกมาไม่ดีอย่างที่แซกตั้งใจไว้ ตอนนี้เห็นแล้วว่าเวลาไม่มีใครแทรกแซง Netflix ก็ปล่อยอิสระเต็มที่หนักกว่าเดิมอีก มาดูอีกความคิดเห็นหนึ่งบ้างดีกว่านะครับ เขาบอกว่าแซกเป็นผู้กำกับที่ฝีมือดี แต่ไม่ใช่คนเขียนบทคนทำ screenplay ที่ดี เมียแกที่เป็นคนเขียนบทก็ด้วย อาจเขียนได้แต่ไม่ใช่ระดับสุดยอด พอที่จะแบกโปรเจกต์ระดับร้อยล้าน ต้องมีทีมงานเขียนบทที่ดี อย่างเจมส์กันช่วยด้วย เออ ส่วนตัวผมว่าไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นเจมส์กันก็ได้นะครับ ใครก็ได้ที่เขียนบทเก่งๆนะครับ เพราะว่าแซกเนี่ย แกมีวิสัยทัศน์ที่ดีฮะ แกมองภาพรวมออกนะครับ ก็ให้กำลังใจแซกละกันให้เจอคนเขียนบทที่คู่บุญสักทีฮะ เอ้ย เขามีคู่บุญอยู่แล้วนึกว่าก็คือไอ้คนที่เขาเขียน Rebel Moon กับแกเนี่ย คือคู่บุญมากฮะ ก็ขอให้แซกพิจารณาแล้วกันฮะ ว่าให้เขาเขียนบทให้มันคมๆหน่อยนะครับ หรือไม่ก็เปลี่ยนคนเขียนบทไปเลยนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันฮะ สำหรับ Zack Snyder อนาคตจะเป็นอย่างไรก็ไม่แน่นอนฮะ คงต้องรอติดตามกันไปแบบยาวๆเลยนะครับ โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันฮะ คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้แล้วกันนะฮะ สำหรับในวันนี้ผมคงต้องเอ่ยคำว่า สวัสดีครับ